พี่เขาบอกว่าในห้องนี้ ในห้องนี้มีเพื่อนของเขาอยู่ห้าคน ข้างนอกสอง ข้างในนี้ห้าคนค่ะ
เนี่ย
คุณผู้ชมครับ
ตรงเนี้ยนะ
ค่ะ เขาบอกอยู่โซนตรงนี้
ขอโทษนะ
เขาบอกว่ามันมีประปะมันมีประกายไฟ แล้วมันมี มันมีเหมือนคล้ายๆแบบอะไรนะแก๊สเหรอคะหนูไม่แน่ใจ แล้วมันทำให้แบบที่เนี่ย แล้วคนหายใจไม่ออก แล้วเพื่อนเขาก็น็อกเขาพูดอย่างเงี้ย
อ๋อไม่มีอากาศไม่ได้ ไม่ได้เกิด
ไม่ได้ไหม้
มันเหมือน
เพลิง
ตายแต่ว่าเพราะไม่มีอากาศ
ไม่คือ จิตสุดท้ายของเขาคือเห็นมีเปลวไฟ แล้วมันเหมือนแบบมีแก๊สอะไรก็ไม่รู้เขาพูดกับหนูคำนี้ว่ามีแก๊ส คือเหมือนคนที่มาอยู่ที่เนี่ย เป็นลูกเรือที่แบบไม่ใช่กัปตันเลยไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายประมาณเนี้ยค่ะ
ครับเป็นลูก อันเนี้ยตรงเนี้ย
อันนี้หนึ่งดวงนี่นี่คนที่เขาจะเอากัปตันอ่ะเขายืนอยู่ตรงข้างหน้า
ฮะ
เจ้ากับตันไป
ใช่เขาจะเอากัปตันอ่ะอยู่อยู่ข้างหน้าเนี่ย
เอ้ยไม่ให้นะ <laughs>
เขาตัวเอเลยอ่ะพี่
นี่ตัวเอเหรอไอ้ที่นั่ง
ฮะ
ใช่นี่ตัวเอเลยเนี่ยเขาจะเอากัปตันจริงๆ
นี่นะ
โอ้ยคุณผู้ชมโอ้โห
นะ แล้วเขาบอกว่าเขาจะเอาสองครั้งแล้วนะแล้วไม่ตายเดี๋ยวจะเอาให้ครั้งที่สาม
โอ้โห
ขนลุกเลยอะเอาตรงไหนบ้างเขาทำอะไรเขาทำอะไรบ้าง
เนี่ยตรงนี้คือตรงนี้หนึ่งที่เลย
นี่เที่ยวที่สามตรงนี้
ฮะ
เขาพูดกับหนูคำเนี้ย
เที่ยวที่สามเกิดอะไรขึ้นครับ
แต่เนี่ยผมตกล่วงอะ
แป๊บนึงนะ
โอ้กัปตันตกมาตรงนี้
แล้วก็มันเป็นแผ่นตะแกรงแต่นี้เอาออกแล้ว
เอามันผุเนาะ อ๋อ
เอาออกไปวางนอก เดินเหยียบมาปุ๊บพระ
หงายท้องเลย
กระดกฟาดเขาเนี่ยไหลผมซี่โครงไง ดอ
ไม่บอกไม่ได้บอกกับเรนนี่ใช่ไหม
โอ
ไม่ได้บอก
้
ก็คือเขาบอกว่าเขาจะกับกัปตันมาสองครั้งแล้วเนี่ยครั้งที่สามเนี่ยเขาบอกไม่ได้แล้วเขาพูดว่าเดี๋ยวเขาจะเอาอีก
ทำไมอ่ะ
หนูไม่รู้เขาก็ไปจะเอาตัวใจตัวแทนไงจริงๆแล้วเนี่ย
ต้องทำยังไง
เราคุยกับเขาได้นะ
อ่า
อ่า
โอ้ดีมาก
จริงๆคุยกันได้เพราะว่าตั้งแต่ซื้อเรือมาพี่ไม่คุยกับเขาเลย แล้วเขาคิดว่าพี่เป็นในหน้าหน้าเลือดคนนั้นที่เคยเป็นเจ้าของเรือเก่าแล้วแบบตายก็ไม่เคยเชิญวิญญาณเอาศพทิ้ง
อ๋อ
ไม่ให้ใครมาเอาศพคือเอาศพทิ้งอ่ะ
เขาไม่เคยเจอ owner ไม่เคยเจอเจ้าของเลยเขาคิดว่าพี่เป็นเจ้าของซึ่งไม่เคยดูแลเขา
เขาคิดว่าพี่อ่ะคือคนที่แบบไม่ให้ความแล้วพี่หน้าแบบจีนขนาดนี้
<laughs> ไม่รู้จริงๆอ่าฮะว่าต่อเลยฮะว่าต่อ
ประมาณนี้ค่ะ
ครับ
เลนก็เลยถามว่าแล้วคุยได้ไหม เขาบอกว่าคือเขาก็พูดเหมือนทำนองว่าเขาก็เสียใจว่าเขาอยากกลับบ้าน
อืม
เหมือนทำนองว่าแบบ เหมือนคุยได้อะคุยได้จะไม่เอาใครแต่ต้องไหว้เขากินเพราะพวกเขาหิวมาก คือเลนไม่รู้นะว่าก่อนหน้านี้เขาใช้แรงงานคนประเภทคนเหล่านี้ยังไง น่าจะได้กินข้าวน้อยมากหรือเลี้ยงดูแบบเลี้ยงดูปูเสื่อไม่ได้อย่างดีอะค่ะ
เป็นไปได้ไหมครับพี่สมชาย การทำงานในเรือเนี่ยเป็นไปได้ไหมครับที่ดูเหมือนเป็นพลเมืองชั้นสอง ที่ได้รับการดูแล แตกต่างจากคนที่เป็นระดับหัวหน้า
อันนี้คือคนต่างชาตินะคะไม่ใช่คนไทย
พอ
ถ้าอย่างพี่สมชายพี่สมชายเลี้ยงลูกน้องอย่างดี
อ่า
ผมเข้าใจแต่หมายถึงว่าเป็นไปได้ใช่ไหมว่าถ้าเกิดเป็นเรือต่างประเทศหรืออะไรเงี้ย
ทำ
มันมันถ้าสมัยก่อนนะถ้าถ้าสมัยก่อนพวกเรือเครื่องมือเนี่ยมันมันมันมีแรงของมันจริงๆนะมันไม่เหมือนเรือเดินนะคุณเจมส์
อ๋อเหรอ
เออเพราะว่าพวกนี้มันจะเป็นเรือเครื่องมือพอมันเป็นเรือเครื่องมือเนี่ยเดิมมันเป็นมันเป็นเรือดูดแร่ ซึ่งเรือดูดแร่เนี่ยมันจะใช้คนเยอะ
อ๋อ กดขี่
อ่าน่าน่าจะเป็นไปได้นะ
แต่ถ้าเกิดพวกเราพวกเรือเดินทะเลไม่ค่อยมีหรอกกินเหมือนกันอยู่ดีหมด
ไม่มีคือมันจะมี pattern คล้ายๆกัน
ใช่ ครับ
ครับแล้วก็เออก็ตรงนี้อาจจะพอได้นะเนี่ย <laughs> อย่างนี้พอจะเดาได้ว่ามาจากฝั่งไหนน่าจะพม่าใช่ไหมฮะ
เขาพูดกับหนูมาว่าถ้าไหว้เขากินดีๆเขาจะยอมทุกอย่างแหละเพราะพวกเขาหิวมากแล้วเขาก็ไม่ได้ตั้งใจมากวนแต่ในเมื่อมาอยู่ในที่เขาและไม่ให้ความเคารพเขาก็ไม่ยอม
อุ้ย
เอาได้ได้ได้อย่างนี้ได้คือ
เออ
อาจิตนี่คือหนึ่งดวงจิต
คุยกันได้เอา
วันนี้เขาได้รับหรือยัง
ไม่ได้แค่จิตเดียวนะคะที่อยู่ข้างหน้านี่คือห้านะพี่
สอง
เยอะมาก
โอ้ห้าเลยเหรอ
หนึ่งสอง
เย็น
เหรอ
พี่เห็นสอง
นี่นี่นี่ตรงนั้นอีกค่ะสาม ดูหนูพี่เจมส์พี่เจมส์จับไปตรงนั้นสามแล้วก็ข้าง
ข้างในเลยครับ
อุ้ย
ไอ้ตรงเสาสีเขียวสี่
นี่เขาตายพร้อมกันห้าคนตรงนี้เลยเหรอ
ค่ะใช่ประมาณห้าค่ะ จริงไม่รู้เขา
หน้าตาเละไหม
ก็ ก็เขียวเขียวอืดอืดเขียวเขียวอะค่ะเขียวเขียวแบบไม่มีตาดำไม่มีมีแต่ตาขาว
อยู่ เขาเขาอยู่นานแล้วใช่ไหมฮะเนี่ย
อยู่นานแล้วค่ะ
เขานอกจาก จะเอาชีวิตกัปตันแล้วเขาทำอะไรครับเกี่ยวกับเรือลำนี้
เขาก็จะไม่ให้ใครอยู่ที่นี่ได้เลยอะค่ะเขาจะไล่ออกไปให้หมดเขาจะปล่อยให้ที่เนี่ยเป็นเรือร้าง
เฮ้ย
เหมือนจะยึดครองเรือตรงนี้ให้ได้อะค่ะ
แต่แต่คุยกันได้ฮะ
คุยได้
รู้เรื่อง
คุยได้คุยแล้ว
รู้เรื่องอยู่กัน
ได้โอเค
แต่สิ่งที่ขอมาไม่รู้จะหาให้ได้หรือเปล่า ขอแต่ละอย่างนี้ไม่รู้จักเลยสักอันเดียวเนี่ย
อย่างเช่น
ไอเหมือนเอาใบชาเหมือนเหมือนไอเหมือนเหมือนใบชา
มีนี่ไงยำใบชาของทางเพื่อนบ้านเราเนี่ย
ใบชาอยากกินมาก
ใบชาดอง
ชาดอก
เหรอมีคนกินเหรอ
เออมีนี่อร่อย
แล้วก็ขนม
ใส่กระทัว
ขนมจีนแต่ว่าทำมาจากก้านกล้วยอย่างเงี้ย
เอาได้ได้ก็ขนมจีนน้ำพริกไงมีกล้วย
เออมี
แล้วก็ หมูเห็ดเป็ดไก่เอาก้านกล้วยมาสับสับสับแล้วมาทำอ่ะพี่
เอ้ยเป็นไปได้
พี่ เรนไม่รู้จัก
อ๋อไม่อันนี้ไม่เคย
เอาแล้วไงต่อ
แล้วก็ขอเหล้าเหล้าขาวชอบกินเหล้ามาก
ต้องไหว้ตรงนี้หรือไหว้ข้างบน
ไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะเขาก็กิน
อะไรเงี้ย
ไม่งั้นก็เนี่ยเรียกกินด้วยกันเลยอืม
เมื่อกี้เราไหว้ข้างบนเขาได้เขาได้
นี่คือนี่คือนี่คือตัว
เขาไม่ขึ้นหรอกเขางอน
เอาเหรอเมื่อกี้เขาไม่เขาไม่ขึ้นไปกิน
ฮะ
ไม่งอนงอน
คนคน
ยังไม่เคลียร์ก็ยังไม่ขึ้นก็เหมือน
ทำไมอ่ะ
คนคนละพวกกัน
คนกำลัง
คนละพวกอ๋อ
คนละพวกค่ะ
งอนพวกเราอะ
มีมีแบ่งพวกอีก
งอนงอนงอนทุกคนเลยคือแบบยังโกรธยังงอนอะไรอย่างเงี้ยใช้คำว่างอนดีกว่าเพราะว่าแบบไม่ได้ความสำคัญกับเขาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ก็ดี
ดูต้นตอ
ถ้าคุยกันได้ก็อยู่ด้วยกัน
นี่คือต้นตอเลย
ค่ะ
ไม่มีแล้วตอนนี้
ก็มีเยอะนะ
มีอีกเหรอ
อ่ะอันนี้ก็คือหนึ่งจุดไงแล้วก็ข้างนอกอีกจุดหนึ่งไงคะ
โอเคหนึ่งจุดเคลียร์นะ
อันนี้ห้านู้นสอง
อ่า อ่าห้องน้ำหนึ่งละห้องไฟสองละ จำได้นะเออ
ไป ไป
ผีอาบน้ำ
ไปอีก กัปตันนี่โดนกับตัวเองเลยอ่ะ